มีกันแดด เอ็ม ซี เนาะผลิตภัณฑ์เสริมความงามกันแดด เอ็ม ซี บำรุงกลางคืน เอ็ม ซี เนาะอะไรกะ กลางเวน เอ็ม ซี ให้ครูอ๊อดได้ท่าแดด พาพี่พาน้องเฮาเลาะขุดกระปูเนาะไปกันเลย ดินขยุดินแถวนี้มันอ่อนเนาะ
อ้าวกบอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มานี่
เขาถ่ายวิดีโออยู่เด้อเจ้าจะห้องกับข้ากับห้องรถเด้อ
กบเรียกให้มาเต้นเปล่า
เขาถ่ายอยู่
เฮ้ย
<laughs> ใส่ลูก
มาได้เลย
ป้าใส่ใส่ใส่ป้า อันนี้สดสดเลยแม่วันเก่งอะไรมามาแม่เอาถือหน่อย ป้า
โอ้อ่ะ
โอ้ยมันเหี่ยวแถว <laughs> ป้า คักอะไร
โตเลยนี่
ป้าอันนี้แม่นผลงานของแม่วันเนาะตบมือ บราบราบลูก ป้า ป้าโอ้ย
หักหักเลย หักหักเลยละหักตามเลย
เอาลูก ทางหลังกับแม่นทีมงานเนาะทีมงานเด็กๆเออ เว้าภาษานะไหม เว้าภาษานะไหมเว้าดูว่าสิไปขุดกระปูเว้าดู อายพากันอายกล้อง <laughs> ฮันเด <laughs> อ่าหล่อทงไห่ทงนาฟังเพลงม่วนๆไปเห็นเถียงนาน้อยเนาะกินนี่กระท่อมทำใจ เอาเพลงจากเพลงเนาะ กระท่อมมุงฟางกลางท้องนาขี่กระต่ายคือมองพักใจ ชายคนแพ้พ่ายขาดอง ต้องมานอนลีตั้งแต่วันที่ไอหูข่าว ว่าสิมีผู้บ่าวมาขอเจ้าไปแต่งดอง อยากอายคนมองแพ้ค่าดองจนหน้าจอยหากถือเขาแย่งไปจอยคนเงินน้อยได้แต่มอง เข้าบ้านบ่ได้ยันคนเว้าใส่มือกินดอง ลบเลียแผลใจเจ้าของอยู่ในกระท่อมทำใจ น้ำตาไอ้ย้อยคิดหอดหอยความหลัง หากไอ้เศร้าถือเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้เป็นปีดเขียนด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ติดเป็นป้ายให้คนอ่าน กระตุ้ง เขาหลักถ่ายเจ้าด้นเลยนะ <laughs> แม่มาทำไม เขาหลักถ่ายเจ้าด้นเลยนะ พุดกระปู ห้องเพลงเหมือนม่วนเนาะหากบกัน
โดดและ
มึงประมาณในห้องอาเรียงนี่ บ้านเพิ่นเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าแก่เนาะที่มีวัฒนธรรม อันดีงามที่ว่าเอกลักษณ์รักษาไว้พู้นแหละเนาะ โดยเฉพาะแม่นการเว้า เนาะภาษาการปากการเว้าเพิ่น อันนี้แม่นหยังกระปูน้อยนี่ว่าจังไดกระปูน้อยนี่ อุ๊จุบจุบจุบ แปลว่ากระปู อาเรียงเกย โอ้คิ้วคิ้วอะอาเรียงเกย โอ้ ระวังมันหนีบมือเจ้าเด้อจับอะ
หมดแล้ว ติด ไปด้วย
บ่ได้ลายบ่เมื่อมื้อนี้
แม่
หืม
เอาก็ออกมาให้ให้ด้วยค่ะสิจ้า
มันสิโดด
เดิน
โอ้อันนี้แม่นแม่นผงกระปูบ่แม่โอ้นี่นี่นี่ป้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้คือโตกระปูเด้อ
แม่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 
บ่แม่นโตกระต่ายเด้อโตกระปู
แม่
อ่านี่เด้มามามาห้องอาเรียงเอ้ยบ่แม่นแม่แม่ยังเกาะว่าคืนอีกเอ้ยชุม กระปู อืมบ่ได้เลิกได้ ลงไปอยู่ในคู่ ไข่หมดแดงกันบาดนี้เนาะหลังจากมีปลาคอใหญ่แล้วก็มีไข่หมดแดง สังเกตเด้อ ไซละห้างไข่หมดแดงอยู่ไซละบัดนี้
ไป
อันนี้แม่นห้างไข่ห้างหมดเนาะ
จะมาต้องไปว่า
<laughs> ระวังมันตกใส่หัว พอดีมันขั้นสมเลย ธรรมชาติกับสิ่งที่มีชีวิตเนาะคู่กัน ธรรมชาติต้องพึ่งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่มีชีวิตก็ต้องพึ่งธรรมชาติแต่ที่แน่ๆหมดกัดครูอ๊อดแล้ว อ่ะสมควรแก่เวลาเนาะ เอออันนี้คือซีเมนต์ต้นเนาะเพิ่นใส่ยามฤดูฝนหรือว่าฤดูน้ำลายเนาะ สมควรแก่เวลาฉะนั้น พวกเฮาก็สิพาพี่พาน้องเฮาเมื่อกินข้าวเที่ยงซะก่อนเนาะไปลูกหลาน ไปลูกละ
แม่
ขอบใจ แห่งสนับสนุนที่ให้เฮาได้มาเที่ยวในครั้งนี้เนาะขอบใจแม่วันเด้อแม่วันจันทวงศ์แล้วก็ขอบใจแห่งสนับสนุนจาก บริษัทแห่ทรายศรีวิไลเจริญทรัพย์เนาะเออมีอยู่สองสาขาเด้อสาขาหนึ่งตั้งอยู่บ้านนาแดงเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตและสาขาที่สองแมน ตั้งอยู่ เมืองอุทุมพรเนาะหรือว่าเซโนนี่แหละเนาะข้างปั๊มดอกคูณเด้อไปไกลไปไกลมากะแวะอุดหนุนได้เนาะ เออในนี้มีเบอร์ขึ้นตามจอหน้าจอนี่แหละเด้อ และก็ขอบใจแห่งสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์เสริมความงาม เอ็ม ซี เนาะมีทั้งบำรุงกลางคืนกลางเว้นและก็กันแดดเฮ็ดให้ครูอ๊อด สวยทาแดดเนาะ โดยที่บ่ได้ใส่กรุ๊ป เอาสะเพาะ มื้อนี้พากันไปพักผ่อนซะก่อน ขอบใจหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอ๊อดได้ถ่ายคลิปดีๆต่อไปเฉพาะคลิปนี้ bye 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 bye.